สวัสดีค่ะ พบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ ถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันที่หลายคนใช้กันเป็นประจำ ก็คงจะหนีไม่พ้น Facebook กับ Line ใช่ไหมคะ ยิ่งเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุหันมาใช้สมาร์ทโฟนกันเยอะขึ้น ก็เพราะว่าอยากจะเอาไว้คุย Line กันกับเพื่อนๆค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่ายังมีฟีเจอร์เด็ดๆบน Line อีกหลายตัวเลยที่ก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยลองใช้ แต่ถ้าได้ลองใช้แล้วก็จะทำให้การคุย Line นั้นสะดวกและก็ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เริ่มด้วยวิธีเพิ่มเพื่อนหรือแอดไลน์แบบแปลกๆค่ะ แต่เดิมเวลาเพิ่มเพื่อนก็ค้นจาก Line ID หรือว่าสแกน QR Code ใช่ไหมคะ ซึ่งผู้ใช้หลายท่านถ้าไม่ได้ทำด้วยตัวเองบ่อยๆ ก็อาจจะไม่คุ้นเคยหรือว่าจำวิธีทำไม่ได้ ใครที่มีปัญหาแบบนี้ลองวิธีนี้ดูค่ะ วิธีเขย่า วิธีการเพิ่มเพื่อนด้วยการเขย่าทำได้โดยเข้าเมนู 3 จุด แล้วก็เลือกเมนูเพิ่มเพื่อน แล้วเลือกเมนู Shake It หรือเขย่าที่เป็นรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เขย่าเครื่องพร้อมๆกันทั้งสองคน ก็จะปรากฏชื่อให้เพิ่มเพื่อนได้ วิธีนี้จำง่ายทำง่ายไม่ต้องพิมพ์ข้อความใดๆเลยค่ะ อีกมุมหนึ่งของการใช้ Line ก็คือคุยกันเป็นกลุ่มคุยกันเป็นกลุ่ม คุยเป็นหมู่คณะสนุกดีค่ะ แรกๆก็อาจจะมีอยู่แค่ไม่กี่กลุ่ม แต่อยู่ไปอยู่มากลุ่มชักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาที่เราอยากจะหากลุ่มที่เราต้องการ หาจนตาลายก็ยังหาไม่เจอค่ะ ในเมื่อเรามีกลุ่มที่เราต้องเข้าเป็นประจำเข้าไปคุยบ่อยๆ ก็ควรจะมีวิธีที่สะดวกและก็รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ วิธีเข้ากลุ่ม Line แบบฉับไวก็คือการตั้งให้เป็น shortcut ให้แตะไอคอนชื่อกลุ่มบนหน้า home screen ปุ๊บ เข้าสู่กลุ่ม Line กลุ่มนั้นได้เลย วิธีการทำก็คือต้องเข้าไปที่กลุ่มของ Line ที่เราต้องการก่อนนะคะ จากนั้นก็แตะไอคอนมุมขวาบนเพื่อเรียกรายการเมนูต่างๆด้านบนออกมา แล้วเลือกที่ Chat Settings แล้วก็เลือกที่ Create a Shortcut for Chats คราวนี้กลุ่ม Line นั้นๆ ก็จะกลายเป็นเหมือนไอคอนของแอปตัวหนึ่งให้เราแตะเข้าไปคุยในกลุ่มนั้นได้ทันทีที่หน้า home screen บนมือถือเราแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยเทคนิคที่หลายคนน่าจะชื่นชอบนะคะ เคยไหมคะที่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าเคยคุยข้อความนี้ไว้กับใคร หาในแชทเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ น่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนนะคะ แต่จริงๆแล้วก็มีวิธีที่ทำได้ง่ายและสะดวกมากๆค่ะ ลองสังเกตกันดูนะคะ ที่หน้ารวบรวมรายชื่อเพื่อนหรือว่าหน้าที่รวมแชททั้งหลาย ด้านบนจะมีช่องค้นหาอยู่ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ ลองพิมพ์คำที่เราต้องการค้นว่าเราเคยคุยเรื่องนี้กับใครไว้ อย่างเช่น นัดรวมรุ่นในช่องค้นหานะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่า Line สามารถแสดงผลการค้นหาออกมาได้ละเอียดมากๆ แสดงชื่อคนที่เราเคยพูดคำนี้กับเขาไว้ และเมื่อแตะที่ไอคอนเพื่อนคนนั้น ก็จะขึ้นข้อความบทสนทนาที่เราเคยใช้คำนี้ในการพูดคุย แสดงออกมาให้เราเห็นได้ง่ายๆเลยค่ะ คราวนี้ก็หาเจอได้โดยง่ายว่าเราเคยคุยเรื่องนี้ไว้กับใคร ไม่ต้องเลื่อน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 หา หรือพยายามนึกให้ปวดหัวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ของบางอย่างอยู่ใกล้ๆตัวแต่ก็ไม่ทันได้ลองใช้หรือว่ามองข้ามไป ทั้งๆที่ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ยังมีฟีเจอร์อื่นๆให้ดูได้นะคะที่ it24hrs.com สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9 HIP ระบบรักษาความปลอดภัย